สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็กลับมาพร้อมกับคลิป Unboxing iPhone สีชมพูเครื่องนี้เลย จำนวนความจำนะคะก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เรามาดูกันตื่นเต้นมากๆ และเราก็ได้เปิดออกมาแล้วนะคะ สีชมพูสวยมาก เป็นสีชมพูที่ใช่ ช่วงนี้เรากำลังอินสีชมพูมากๆ ซื้อโทรศัพท์ใหม่ทั้งทีเราก็ต้องจัดสีชมพูแน่นอน เป็นปัจจัยอันดับแรกๆที่ตัดสินใจซื้อเลย ในกล่องเขาก็จะแถมมาให้สองอย่างนะคะ มีที่เปิดซิม มีสติกเกอร์ แล้วก็คู่มือต่างๆ อย่างที่สองที่แถมมานะคะ ก็จะเป็นสายชาร์จ Type C ทั้งสองหัวแบบนี้เลย ไม่ได้แถมอะแดปเตอร์มาให้ก็ต้องเสียตังค์ซื้อแยกอีกทีนะคะ เป็นการใช้ iPhone กับสายชาร์จ Type C ครั้งแรกเลยค่ะ เพราะว่าอัปเดตมาจาก เอ็กซ์ อาร์ ที่ยังเป็น Lightning อยู่ ต่อมาก็เป็นการเทสกล้องนะคะ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราตัดสินใจซื้อ iPhone สิบห้า เครื่องนี้มาเลย เพราะว่าเราอยากที่จะซื้อมาทำคอนเทนต์นั่นเอง ก็ลองถ่ายทั้งขนาดปกติซูมเข้าซูมออกนะคะ แต่ว่าไฟล์หายไปไหนก็ไม่รู้ เราก็เลยต้องมาถ่ายใหม่อีกทีหนึ่ง รูปกับคลิปที่เราจะโชว์ให้ทุกคนดูก็จะไม่ได้มาจากฟุตเทจที่ถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะว่าไฟล์หายไปไหนไม่รู้ รูปซ้ายจะเป็นระดับปกตินะคะ แล้วก็รูปขวาจะเป็นคูณสอง ต่อมาก็จะเป็นวิดีโอนะคะ ตอนนี้กำลังซูมเข้าคูณสอง แล้วก็จะกลับมาระดับปกติ แล้วก็ซูมเอาท์ ศูนย์จุดห้า คลิปนี้นะคะ เราก็จะถ่ายแบบดึงเข้าดึงออก แล้วก็ซูมเข้าซูมออกแบบนี้เลยนะโฟกัสก็ดีมากๆเลยนะคะ part ต่อไปนะคะก็จะเป็นการ unboxing accessory ที่ซื้อมา มีพวงกุญแจ อะแดปเตอร์ เคสที่ใส่การ์ดได้ แล้วก็ฟิล์ม private นะคะ ทั้งหมดก็ได้มาจากแอปส้มเลย ราคาถูกมากๆ แล้วเราก็มา unboxing น้องพวงกุญแจกันนะคะ ซองแอบแกะยากนิดนึงก็เลยแกะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ แต่น้องน่ารักมากนะคะ เป็นสีชมพูเข้ากับโทรศัพท์ของเราสุดๆ ต่อมาก็จะเป็นการติดฟิล์มนะคะ เราก็ติดไม่ค่อยเป็นเหมือนกันดูคลิปเขามาอีกทีนึง ก็เอาแบบเปียกเช็ดไปหนึ่งรอบ แล้วก็แบบแห้งเช็ดไปอีกหนึ่งรอบ เพื่อไม่ให้มีฝุ่นนะคะ พอเช็คว่าไม่มีฝุ่นแล้วเราก็เอาแผ่นฟิล์มมาแปะลงไปได้เลย ตอนนี้ก็กำลังเล็งให้ตรงอยู่นะคะ จะได้ไม่บังที่กล้องหน้าด้วย จากนั้นเราก็วางฟิล์มลงไปเลย ต่อมาเราก็จะมาใส่เคสกันนะคะ เป็นเคสใสแต่ก็มีลวดลายอยู่นิดนึงค่ะ เป็นรูปหัวใจ ตอนนี้เราก็จะเอาพวงกุญแจมาผูกกับเคสนะคะ ซึ่งเป็นการใช้พวงกุญแจครั้งแรก เลยไม่รู้ว่าเขาผูกกันที่ไหน ตรงนี้ก็เลยผูกผิดที่ จริงๆแล้วต้องผูกด้านข้างที่อยู่ด้านล่างทางขวานะคะ แต่อันนี้ก็ผูกผิดไปนิดหน่อย ก็ยังไม่รู้ตัวนะคะว่าผูกพวงกุญแจผิดที่มันก็เลยยัดไม่ค่อยลงแบบนี้ จะแน่นๆนิดหนึ่ง จริงๆแล้วจะมีรูอยู่ด้านขวาตรงนี้เลย ซึ่งเรามองไม่เห็นตอนแรก พอใส่เคสกับพวงกุญแจเข้าไปแล้วก็น่ารักมากค่ะ ทุกอย่างคือเป็นสีชมพูฟุ้งฟริ้งสุดๆ ต่อมาก็มีของอีกอย่างมาส่งนะคะ เป็นเคสอะแดปเตอร์แล้วก็สายชาร์จ ซึ่งมันใส่ยากแล้วก็ต้องใช้เวลานานมากนะคะ เราก็เลยล้มเลิกไปกับเคสของสายชาร์จตัวนี้ ไม่รู้ว่าเป็นที่มาตรฐานของเคสหรือว่าเป็นที่อะแดปเตอร์นะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ของ Apple ก็เลยอาจจะใส่ยากกว่าปกติหรือเปล่า แต่พอพยายามใส่เข้าไปก็ใส่ได้แล้วก็ออกมาน่ารักมากๆค่ะ ทุกอย่างคุมโทนสีชมพู part ต่อมานะคะ เราก็จะมาตกแต่ง wallpaper กัน โดยที่แอปที่เราจะใช้อันแรกก็คือ Pinterest ในการหารูป wallpaper แล้วก็รูปไอคอนต่างๆ ที่เราจะมา เปลี่ยนตรงหน้าแอปพลิเคชันนะคะ พอเราเจอรูปที่ชอบก็กด save เข้ามาได้เลย จากนั้นเราก็เลือกรูปที่ชอบนะคะ มาตั้งเป็น wallpaper ได้เลย อันนี้เราก็เลือกมาเป็น I am a lucky girl นะคะ พอเราเอาคำดีๆแบบนี้มาตั้งเป็นหน้าจอนะคะ เราก็จะได้เห็นบ่อยๆทุกครั้งเวลาที่เราจับโทรศัพท์ จะได้ช่วยเตือนใจให้เราด้วยนะคะ จากนั้นเราก็มาปรับเลือกสีแล้วก็ขนาดของนาฬิกา แล้วเราก็จะแต่งหน้าจอด้วยแอป Photo Widget นะคะ มีคำว่า Have a nice day แล้วก็มี Emoticon ดุกดิกอยู่สองฝั่ง ฝั่งซ้ายเราก็จะเลือกเป็นรูปน้องแมวที่กำลังโชว์มือดุกดิกอยู่นะคะ ส่วนฝั่งขวาก็จะเลือกเป็นรูปหัวใจที่ pop up ขึ้นมา พอแต่งเสร็จเวลาก็เป๊ะมากค่ะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เป็นเลขที่เราชอบพอดีเลย จากนั้นเราก็กดตกลงไปเรื่อยๆนะคะ ส่วน Home Screen เราก็สามารถเปลี่ยนรูปอื่นได้ด้วย เราก็เลือกเป็นรูปนี้เลย แอปที่สองที่เราจะใช้นะคะ ก็คือคำสั่งลัดนั่นเอง กดไปที่บวก แล้วก็เปิดแอป แล้วก็ Search หาชื่อแอปที่เราต้องการ โดยแอปแรกที่เราจะลองทำก็เป็น Camera หรือว่ากล้องนั่นเองนะคะ จากนั้นก็กดเพิ่มไปที่หน้าจอ แล้วก็จะมีให้เปลี่ยนชื่อนะคะ เราจะใช้ภาษาอะไรก็ได้ ส่วนตัวเราจะใช้เป็นภาษาเกาหลีนะคะ จากนั้นก็เลือกรูปที่เราหามาได้เลย นี่ก็จะเป็นรูปกล้องคิตตี้ เสร็จแล้วมันก็จะมาขึ้นที่หน้าจอแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็ทำซ้ำๆตามจำนวนแอปที่เราต้องการจะใช้ได้เลย จากนั้นเราก็จะใช้แอป Photo Widget นะคะ ในการแต่งปฏิทิน เลือกรูปที่เราต้องการได้เลย โดยที่เราจะใช้รูป Gemini Fourth นะคะ โดยธีม Wallpaper ครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นสีชมพูให้เข้ากับสี iPhone ของเรา แล้วก็มี Gemini Fourth นะคะ มาเพิ่มความน่ารักให้กับ Wallpaper ด้วย พอเราแต่งเสร็จนะคะ ก็จะต้องดูโฆษณาแป๊บหนึ่ง จากนั้นก็เรียบร้อยแล้ว แอปต่อมาที่จะใช้นะคะ ก็คือ iScreen โดยจะเพิ่มเป็นแผ่นเพลงนะคะ เราจะสามารถเปลี่ยนสีแล้วก็เปลี่ยนรูปได้ด้วย น้องโฟร์รูปนี้เป็นสีชมพูน่ารักมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็ต้องกดดูโฆษณาก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาแต่งหน้าจอด้วยวิดเจ็ตกันนะคะ โดยที่กดค้างไปที่หน้าจอ แล้วก็เพิ่มแอป Photo Widget เข้ามา แล้วเราก็เลือกขนาดตามที่ต้องการได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์กลางนะคะ ที่เราจะมาเพิ่มเป็นปฏิทิน แล้วก็จะเลือกเป็นวิดเจ็ตไซส์เล็กนะคะ มาเป็นการตั้งโชว์รูป เราก็กดตามสเต็ปของแอปไปได้เลยนะคะ เลือกเลือกไปเรื่อยๆ แล้วรูปก็จะมาโผล่ที่วิดเจ็ตของเรา ส่วนแอป iScreen นะคะ ก็ใช้วิธีเดียวกันกับ Photo Widget ได้เลย พอแต่งเสร็จแล้วก็จะเป็นธีมสีชมพูคุมโทนน่ารักแบบนี้เลยค่ะ ตัวแผ่นเพลงนี้ก็สามารถกดให้เล่นหรือว่าให้อยู่นิ่งๆก็ได้นะคะ และคลิป Unboxing iPhone สิบห้า กับการตกแต่งหน้าจอโทนสีชมพูก็จบลงแล้วค่ะ มีโทรศัพท์ใหม่แล้วคอนเทนต์ต้องมารัวๆแน่นอน ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย